สวัสดีค่ะ ช่องแมลงปอ Channel นะคะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ ในช่วงพาขอหวย วันนี้พามาขอหวยที่วัดแก่งตอยค่ะ ประจำงวดวันที่ สิบหก ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ วัดนี้เป็นวัดป่านะคะ ที่อยู่แถบชนบททางภาคอีสานเรานี่แหละค่ะ เขาเชื่อกันว่าวัดนี้ให้หวยแม่น ขลังและศักดิ์สิทธิ์มากค่ะ เรามาจุดธูปขอหวยไอ้ไข่ แล้วเข้าไปกราบสักการะบูชาพระท่านกันเลยค่ะ มาดูเลขเด่นกันเลยค่ะ เด่นหก เด่นหนึ่ง เด่นสามนะคะ งวดนี้